สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนสุม่องสุบอนวันนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องแม่น้องวายุเนาะก็ยังอยู่บุญพี่น้องอยู่บุญคือเก่าเนาะแต่ว่าหลักลี่กินข้าวพี่น้องมันหลบ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวปุ้นพี่น้องมันก็ไปเอาข้าวปุ้นของเขามาพี่น้อง หัวยาเข้าแต่มีชื่อเข้าหอน
กินข้าวปุ้นพี่น้องแม่นกินข้าวเด้อพี่น้องเนาะ พ่อน้องวายุกำลังเตรียม นี่พี่น้อง ถ้วยน้อยนี่เนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
กินบังหลมพี่น้อง อยู่งานบุญเนาะ พอน้องวายุไปเอาอัน นำอ้ายเพิ่นเนาะอ้ายเพิ่นอยู่บ้านแม่นนาดู อืมแซ่บ เด้อพี่น้องเด้อ หมุดจอมากินนำกัน อ่าถ้วยน้อยเพิ่นนะน้ำคือใสแท้ขนเลยติ ข้าวไปเอ็นไก่บ่
อืม
ไก่เนาะ
มันมีไก่
ลาวเย็นนั่นเลยบัดนี้จับ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
เลอะถ้วยพี่น้องเทลงแหงก็ได้
ถ้วยน้อยโพด มาเด้อพี่น้องกินนำกันพี่น้อง
มาพี่น้องมากิน ข้าวปุ้นนำกันพี่น้องกินแบบ แบบแคบๆนะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
หิวหิวพี่น้องหิวข้าวแห้ง
อันละฮัลโหล
เฮ็ดได้ถ้วยน้อยพี่น้อง
หลังรีลูกค้าพี่น้อง ถ้าลูกค้ามากันก็มีเงิน มีได้ผัก อันเดินทางชิมแล้วมั้ย
ในดาจีนมันชิ้นน้อยพี่น้อง มีจะเผ็ดเนาะ
ชอบมึงลูกค้าลูกค้า
นางกระปุ้นมีเผ็ดพี่น้องนะ
กินข้าวปุ้นก็คือกินบ้านละ พอหน่อย
แบบหมักเผ็ดๆนะพี่น้องนางกระปุ้นนะ
โอ้หลง ลมหนาว
แซ่บๆพี่น้อง อาจจะเสียงเบาไปด้วยพี่น้องเพราะว่า มันปนกับเสียงเขาเจ้านะพี่น้องเลย
กินค่ะ
อืม
กินบังหลมมันยังมีบังพี่น้องหลมคือเก่า
แสงนี้พี่น้องแรง หนาว กินกับพื้นกับบรรยากาศนั้น
เป็นเอาแบบต่างค่ะ
บรรยากาศนั้น ข้างกับแผงวัด <laughs> บังลมบังลม ถ้วยเดียวสิมีเย็นนะพี่น้องว่าถ้วยมันน้อย
แบบดูหิวข้าว
เพื่อว่าสั่งกับพูดว่า มีเพี้ยนกับมีเพี้ยนก็ได้เนาะ
แค่พูดถึงค่ะ
ซื่อๆอยู่เนาะเพี้ยนตับ เสียงรถกันมา
สองคุณลูกค้า
ไอ้แซ่บพี่น้องหมด จมหมด
นาย
ซ้อมมันกับข้าวพี่น้อง
โอ้ลมลม
ข้าวนะ เรื่องโลกที่จะพานะผม ผม ไปเท่าเก่าจอยตั้งแต่หงนะตั้งแต่เนาะ
ว่า
เอาอีกพี่น้องเอาอีกมีพอมีพอ
โอ้ยหนาว หนาว ขนาดหนังนี่ยังหนาว ก้น
ก้อนก้นพี่น้อง เคิงอยู่ก้นมวนเคิง ติดมันกับปันนั่น
เพื่อฝาขมันละค่ะ
เออ
ขำด้วยค่ะ
เออคำตู้นี่แหละ เฮ้ยจ้องพี่น้อง คนก้นแสได้มัน
ทั้งต้นแล้วมีขวดเหมือนน้องพี่น้องเนาะป้าเฮาหมูกินน้ำจางๆอยู่มีขวด
ก้อนก้นและแสแล้วพี่น้องมัน ฉะนั้นมีแกลงมือไปโต้หนึ่งเลยพี่น้อง
ลูกก็แบบ
พี่น้องมาอยู่มันไปซ่อมข้างล่างพี่น้อง
แม่น้องวายุอิ่มแล้วพี่น้องเฮ้อพอว่าน้องวายุงัดผู้เดียว งัดคือเพิ่นหิวเรียร้อนนี่เนาะพี่น้องเนาะ
หมดเลยพี่น้องถ้วยหนึ่ง
ถ้วยที่สองก็จนหมดโพดโผดอกพี่น้อง
แซ่บๆพี่น้อง
โอ้โห อย่าได้อย่าถ้วยที่สามอีกนะ
ซีนก็จนหมดพี่น้องเลย
งัดข้าวปุ้น
ถ้วยที่สามตามมาอีพี่น้อง
สองคนพี่น้อง ป้าอีกได้ถ้วยที่สามอีกอยู่ โผดโผดอก
นี่พอพี่น้อง
กินหรือว่าอะไร
ห้องมักพี่น้องห้องมัก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุเนาะ ซอยเสียซอยดันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องห้องมักห้องมัก
เป็นกำลังใจให้แน่
ก็มันนี้มันเซอร์ไลน์พี่แน่พี่น้อง
ถ้วยหน่อย
เก็บไว้อีก เก็บไว้กินนี่พี่น้องเลย จะนั่นก็อีกอีก
นี่ค่ะก็ยังอยู่ห้างานบุญคือเก่านะพี่น้องเนาะ มาลักดีมีแม่นลักดีแล้วพี่น้องแอบเนาะแอบกินข้าวปุ้นมันหลมแหงเด้เขานั่งกินแถวไหนไม่ได้เนาะ ขี้ฝุ่นหลาย เนาะ
เก็บไว้กินต่อ
กินหลายเลยพี่น้องสามถ้วยยังมีพอ พูดโผ
แซ่บแซ่บน้อง
เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เห็นหน้าตาโอ้ยเห็นหน้าตาเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีจะถ่ายเพิ่นกินคลิปแบบนี้เนาะ ถ่ายเอาอีกเนาะพี่น้อง
ก็จะหลุดเลยเนาะ
อู้เสียงรถก็รบกวนเนาะเสียงดังเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามช่องแม่น้องวายุเด้อพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้แน่ อย่าเหิมงัดหลายเนาะ เด้อ
แซ่บน้อง
ฝาก ช่อง
ต้องมันต้องที่จะมีเนาะ มาเด้อพี่น้อง
จักไปเลยข้าวปุ้น
<laughs> ช่องแม่น้องวายุฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยพี่น้องเพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้า
เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบตรงนี้แล้วพี่น้อง
แม่น้องวายุก็สิลงคลิปไว้พี่น้องเบิ่งบ่อยๆนะพี่น้องเนาะ
บายดี กินต่ออีกพี่น้อง
โอ้ยยังได้กันต่อนะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำบายดี